เวลาที่มีคนบอกว่าภาษาอังกฤษคุณไม่ดี ให้ทำแบบนี้นะคะ ให้ถามกลับไปว่าอะไรหรอที่ไม่ดี ช่วยอธิบายอย่างละเอียดละเอียด ในเชิงของคำศัพท์ และไวยากรณ์ให้ฟังหน่อย พร้อมกับหาหลักฐานข้อมูลที่ถูกต้องหน่อยว่าไอ้สิ่งที่ผิดอันนั้นน่ะมันคืออะไร ดีจะได้มีคนประทานความรู้ให้กู ถ้าเขาอธิบายได้ดีมาก เราจะได้ฉลาดขึ้นแบบไม่ต้องพยายาม แต่ถ้าเขาอธิบายไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป เพราะว่าคนเราเนี่ยนะ sensitive มากกับความไม่ดีพอของตัวเอง และไม่พร้อมเห็นใครดีกว่าตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วการที่คนจะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษอย่างมั่นใจ คุณต้องฉลาดที่จะถาม และฉลาดที่จะ protect energy ของตัวเอง เพื่อไม่ให้กระทบกับ self esteem ของคุณ เพื่อที่เราจะได้ไม่มานั่งสงสัยตัวเองว่า ฉันดีพอ ฉันโอเค หรือเปล่า เราต้องรู้ขอบเขตที่จะ protect ตัวเอง และขอบเขตที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ จะได้ไม่ตกเป็นทาสของอีโก้ เวลาที่คุณนั้นโดนคอมเมนต์ว่าผิดนั่นเองนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ work มากๆ